20 บาทครับผม ได้อยู่อะไหลไป ครึ่งหน้า 168 บาท แบบรวดเร็วรวดเร็วทันใจ ครับผมไปเลย วันนี้ใครตายผมไม่ตายแล้วครับผม ถึงชื่อเกมจะดูไม่ค่อยเป็นนำ มา โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับผม ก็อยู่กับผมคนเดิมอีกแล้วเฮียหมาหาสเกเตอร์นั่นเองนะผมหรือเฮียหมาหน้าหมีครับผม เราก็มาอยู่กับค่าย PG กันอีกแล้วกับเกมที่มีชื่อว่า Day of Die of Dead of อะไรสักอย่างเชื่ออะไรสักอย่างเลยครับผมออกเสียงผิดยังไงกราบขออภัยด้วยนะครับผมหรือ คำไม่สุภาพหรือคำไหนไม่เข้าหูก็กราบขออภัยด้วยสำหรับคุณผู้ชมนะครับผม เราก็มากันที่ทุน 2,000 นะผมทุนเราเอ้ยวันนี้ทุนหนาหน่อยนะครับผมลิ้นพันแล้วผมเสียงเอฟเฟกต์ไม่มีอีกแล้วผมโอ้โหไม่มีเสียงบันเทิงเลยแล้วเสียงเกมเหมือนจะไม่มีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะผมมาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับผม เกมนี้ก็ มีกฎกติกาประมาณนี้ครับผม scatter 3ตัว feature ไหนก็ได้ครับผมเหมือนเดิมนะครับผม ขึ้นอยู่กับ scatter ว่าจะลงกี่ตัวนะผมจำนวนการหมุนฟรีนะครับ ทุน 2,000 รอบนี้เราไปที่ bet 50 กันเลยดีกว่าโอ้โหมาถึงแม่งก็ bet 50 เลยเฮียโอ้ bet 50 ไม่มี 40 ไปก่อนแล้วกันนะผม จัดไป 20 ทีแบบคนร้อนตัง เล่นสล็อตเป็นอาชีพนะครับผม <laughs> Day of Die of Dark of อะไรสักอย่างแปลว่าวันตายนะผมวันตายของอะไรสักอย่างอะไรผม จะของผมหรือเปล่าแต่ที่รู้วันนี้ผ่านไปแล้ว128 บาท ถ้าของผมวันนี้ก็แห้งเลยผม 2,000 บาท หมดตัวกันเลยทีเดียวเชียว เที่ยงของวันนะผมเป็นวันที่ ไม่ค่อยมีคนเล่นนะผมหรือเปล่า แต่ที่รู้มาแล้ววิ่งไป400ทะลุ500โอ้โหไปที่ 1,000 หรือเปล่าโอ้โหไปหยุดที่702 บาทครับผม KY มาเสียงเกมไม่มีโอ้โหแย่เลยเสียงเกมหายไปไหน วิ่งอีกแล้ว 1,000 โอ้โห ดอกนี้ เย็ดเคแป๊บเดียว 3,800 กับค่าย PP ของเรา ยังไงวายไม่ไหลไม่เป็นไรครับผมเขาให้กำไรเราจ๋าๆมัน 1,800 กลมๆครับผม เวลานี้เขายังแจกครับผม วายเต็มหน้า โอ้โหดอกนี้เกินพันหรือเปล่าต้องพันแล้ว 2,800 ว่าแล้วเกินพัน หน้าสวยอย่างนี้โอ้โหยึดเข้ ได้ตังค์แล้ว 5,900 เกือบ 6,000 20 ทีครับผมโอ้โหกำไรแม่ง เกือบ 3,000 จุดแค่ 3,000 ไปเลยดีกว่าค่ะไม่กี่บาทนะผม กระตุ้นดีไหม ลอง bet ร้อย bet ร้อยสัก150สักทีนะ สักทีหนึ่งครับผม จะมาไหม โอ้โห ไม่มา เงียบกริบเงียบกริบเลย เอ้ยเงียบไม่ได้วายไหลโอ้โห1,650เฮ้ย เบล50เฮ้ย3,600 เท่ วายมาอย่างแจ่มไหลไปอีกไปหมากับวายบวกกันอันนี้ 2,000 แน่นอน 2,300 พูดไม่ผิดครับผม 5,962 บาทนะผม จะแค่เปิดมาไม่ทันไรโคตรเดือดครับ กราบขออภัยในคำไม่สุภาพด้วยนะครับผม เดือดไปหน่อยโอ้โห 16,200 เวอร์ what เวอร์เกินแตกเวอร์เกินและแตกมาแล้วอ่ะ จุดเค อึ้งทึ่งเสียวกันเลยทีเดียวครับผม เราไปกันต่ออะ bet 150สัก 4-5 ทีล้างมือเผื่อเขาจะจ่ายอีกนะผมแล้วรอบนี้หายไปเลยไม่มีไหลนิดๆหน่อยๆเลยทำแม่งแล้วไง โอ้โห ปกติใส่จะทุน 1,000 บาทนะผมทุนน้อยครับเราค่อยๆไล่ bet ทุ่มสุดตัว 2,000 บาทไม่คิดว่าจะได้นะครับผม ยัดเคให้มา 9,000 กลมๆตอนนี้แต่กดไปแล้ว7ทีไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับผม สุดยอดกราบขออภัยในคำไม่สุภาพอีกเช่นเคยนะผม พูดมาเป็น20รอบแล้วมั้งเนี่ยคนดูด่าแล้วมั้ง <laughs> จัดกันไปเลยครับผม20ที ชิวๆ กับ bet ร้อยหรือปรับ bet นะผมเดี๋ยวแห้ง <laughs> bet 10เหมือนเดิมครับผม ไปกันเลยฮะ เสียงเกมหายอะแย่เลย เดี๋ยวไปขึ้นสีแดงนะผม ผมไม่เข้าใจอุ้ยแต่วายมาเหมือนจะไหลแต่ไม่ไหลเสียดายแต่รอบนี้ต้องไหลแล้ววายมากลางหน้า โอ้โห14 บาทไม่เป็นไร แต่เป็น40นะไม่เป็นไรได้ไง แต่ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเขาให้เรามา 8,000 กลมๆแล้วจาก 9,000 ไม่น่ากดเบ็ด150ไปเลย แต่ไม่เป็นไรครับพูดจนลิ้นพันไปแล้วผมโอ้โหเงินหมื่น วายตัวล่าง ดอกนี้ 1,000 บาทหรือเปล่าโอ้โหไม่ถึงพันแต่620 บาทครับผม ได้อยู่อะไหลไป ครึ่งหน้า168 บาท แบบรวดเร็วรวดเร็วทันใจ ครับผมไปเลย วันนี้ใครตายผมไม่ตายแล้วครับผม ถึงชื่อเกมจะดูไม่ค่อยเป็นนำโชคสักเท่าไหร่ก็เถอะ 2,000 บาทในชีวิตไปเสี่ยงอะ จ่ายจริงครับผมใครอยากมีตังค์ใช้บนผมก็โอ้โห200โอ้โห 7K กำลังพูดเพลินๆ ไม่น่ากดค้างเลยครับผม เหลืออีก3ทีครับผมโอ้โห210 บาทไหลไปกับหมา หนึ่งทีนี้ให้มา42 บาทครับผมโอ้นึกว่าทีสุดท้ายแต่ไม่ใช่ทีสุดท้าย ขอแห้งกันทีเดียวจิบน้ำ โอ้โหไหลไหลไหลมีไหลอะ ไม่ไหลหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วนะผมโอ้โห 11,950 สตางค์ ยึดแค่ กำไรก็ 9,000 บวกบวกครับผม 9,000 กลมๆอะ กับทุน 2,000 บาท ส่วนใครที่อยากมีตังค์นะผมก็ผมปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะผม ใต้คอมเมนต์นะผมใครอยากตามเข้ามาก็ตามมาได้นะผม ส่วนคนที่ไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆนะผมก็กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเฮียหมาหาสเก็ตเตอร์ไว้นะผมเพื่อจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนหรือข่าวสารของช่องเรานะผม ส่วนสำหรับ EP นี้ก็ ขอกราบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไปใช้ตังก่อนนะผม 11,000 เคสวัสดีครับทุน 2,000 บาทครับผม